กราบสบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง นี่ก็มาพบมาพ่อกับสาวพวงคือเก่าเนาะ กำลังจะไปตึกสะดุ้งไปย่อยกเนาะไป แล้วก็พยายามตรงเลย มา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 เก็บปลาน้ำกัน ตอนนี้กำลังขึ้นย่างพยายามตรงเด้อ เนียงโคมอยู่ เบ็ดนี่ฝนตกอ้าตะกบ ป้ากบเขียนลายอะไร กบเขียดลายอะไร เว้นนี่ฝนตกแห้ง เมื่อเว้นนี่ฝนตกแห้งแห้งน้ำก็ไหล น้ำออกแกง มาเอาเฟืองก่อนเนาะไปดังไฟ นี่เขาก็จะมาเอาเฟืองไปดังไฟ ดังไฟเอาปลา พี่มาทางนี้ น้ำปลาน้ำมาหลายขนาดเลย โอ้น้ำ น้ำออกแกงอีกแล้ว น้ำท่วมข้าวอีกแล้วพี่น้อง โอ้น้ำเนาะ หลายขนาด เขาก็ชิย่างไปเอา สะดุ้งมาย่อเนาะบางทีได้ จังนั้นก็สิมาเก็บปลาน้ำโต้งอีก โอ้น้ำปลา โถ น้ำหลายแท้นี่ ฝนตกเว้นนี่เนาะ ปลาลงหมดแล้วบัด มามามาทุกคนมาเก็บปลาน้ำกันเนาะ ยามขึ้นมาแล้วนี่ ปลากะ มีแต่ปลาขามุนเนาะ มาเด้อมาเก็บปลาน้ำกัน น้ำก็หลายหลายเนาะผู้ ผู้โตงเนาะ น้ำหลายหลายน้ำ นั่นก็คือหางโตงเนาะหางโตงเอาปลานี่แหละ ปลาก็ได้บหลายปลากัน นี่เท่านี้แหละเนาะ มีแต่ปลาซิวมีปลาตัวนี้น้อย เก็บสองคน อะไร เก็บปลาเด้อ ปลาเนาะพี่พี่มานี่ มีปลา ปลาปลาคอให้พี่น้อง เก็บปลานำกันเด้อ จ้า สีไม่เท่า เก็บปลาแล้ว สรุปแล้วก็หลายๆเติบเนาะนี่อันนี้กับปลาซิวอันนี้กับปลาขาวเนาะเฮาก็ เฮาก็แยกไว้เนาะตัวน้อยก็อยู่ส่วนน้อยตัวใหญ่ก็อยู่ส่วนใหญ่อ่าสำหรับคลิปนี้สาวพวงก็ได้ได้ขอตัวลาแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ก็ เวลา สิบโมง ตอนนี้ก็ห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละเนาะพี่น้อง นี่ก็สี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวพวกก็จะขอตัวเมื่อเพื่อนเมื่อเที่ยงก่อนเลยเนาะบัดนี้ เมื่อปลาเมื่อไหวก็อย่ามันเน่าเนาะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพวงเนี่ยเนาะ อ่า คำใดที่สาวพวงเว่าจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี